YayaToure เป็นหนึ่งในกองกลางที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลแอฟริกาและพรีเมียร์ลีก เรื่องราวของเขาน่าสนใจตั้งแต่เส้นทางชีวิตที่ยากลำบาก ไปจนถึงความสำเร็จในระดับโลก และเหตุการณ์เค้กวันเกิดที่กลายเป็นตำนานเล่าขาน นี่คือเรื่องราวที่ละเอียดและน่าฟังของ YayaToure หนึ่ง. เส้นทางจากความยากลำบากสู่ยุโรป จุดเริ่มต้นที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ยาย่าเติบโตมาในโกตดิวัวร์หรือไอวอรี่โคสต์ในครอบครัวที่ไม่ได้มีฐานะดีนัก เขาเคยเล่าว่าในช่วงเริ่มต้นอาชีพ เขาต้องเล่นฟุตบอลโดยไม่มีรองเท้าเป็นเวลาถึง สอง ปี ซึ่งเป็นวิธีที่เขาใช้ในการพัฒนาการสัมผัสบอลและความคล่องตัวที่ยอดเยี่ยมของเขา ผู้เล่นที่หลากหลาย ในช่วงแรกของการค้าแข้ง เขาเคยถูกจับไปเล่นในหลายตำแหน่ง รวมถึงเป็นกองหลังตัวกลางในบางครั้ง และเคยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในตำแหน่งนี้ เช่น ในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี สองพันเก้า ที่บาร์เซโลนาเอาชนะแมนยูไนเต็ด โดยเขาลงเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็ก ประสบการณ์กับบาร์เซโลนา สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบ ช่วงเวลาแห่งความสำเร็จ ยาย่าเป็นส่วนหนึ่งของทีมบาร์เซโลนาในยุคเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลา และสามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ เหตุผลในการย้ายทีม แม้จะคว้าแชมป์แต่เขาตัดสินใจย้ายออกจากบาร์เซโลนาในปี สองพันสิบ เนื่องจากเขามองเห็นว่าตำแหน่งในทีมชุดใหญ่อาจถูกจำกัด เนื่องจากเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้ให้ความไว้วางใจกับเซอร์กิโอ บุสเกตกองกลางดาวรุ่งชาวสเปนมากกว่า ซึ่งการตัดสินใจย้ายออกไปพิสูจน์ตนเองในตำแหน่งกองกลางตัวรุกเต็มตัวที่แมนซิตี้นั้น เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องอย่างยิ่ง สาม สิบโล้เบรกแตก ตำนานแห่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ การมาถึงและเปลี่ยนโฉมสโมสร YayaToure ย้ายมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี สองพันสิบ และกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่สุดในการเปลี่ยนซิตี้จากทีมกลางตารางไปเป็นมหาอำนาจของพรีเมียร์ลีก ด้วยพละกำลังที่มหาศาล การวิ่งขึ้นลงที่ไม่มีวันหมด เทคนิคการครองบอลและการยิงประตูที่หนักหน่วง ทำให้เขาได้รับฉายาว่า สิบ โล้เบรกแตก ฤดูกาล สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ ที่สุดยอด ฤดูกาลนี้คือจุดสูงสุดในอาชีพของเขา เขาทำสถิติส่วนตัวในพรีเมียร์ลีกโดยการยิงไปถึง ยี่สิบ ประตู ซึ่งเป็นกองกลางที่ทำได้ยากมาก และทำแอสซิสต์อีก เก้า ครั้ง ทำให้เขาเกือบจะคว้ารางวัลรองเท้าทองเลยทีเดียว ผลงานส่วนตัวที่โดดเด่นนี้ช่วยให้ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ สี่. เรื่องราวของเค้กวันเกิดที่โด่งดัง ตำนานที่ถูกบิดเบือน ในปี สองพันสิบสี่ หลังจากช่วยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จ ดิมิทรีเซลุก เอเย่นต์ของเขา ได้ออกมากล่าวหาว่า YayaToure ไม่มีความสุขกับสโมสร เพราะไม่มีใครจัดงานฉลองวันเกิดหรือมอบเค้กวันเกิดให้กับเขาอย่างเหมาะสม ผลกระทบที่จริงจัง แม้ยาย่าจะยืนยันในภายหลังว่ามันเป็นเพียงแค่เรื่องตลกที่ถูกเอเย่นทำให้เป็นเรื่องใหญ่ แต่เรื่องราวนี้กลับกลายเป็นมุกตลกที่ถูกนำมาล้อเลียนอย่างแพร่หลายในโลกฟุตบอล และตัวเขาเองก็ยอมรับว่าเค้กวันเกิดทำร้ายเขาอย่างมาก และส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของเขากับแฟนบอลบางส่วน การพิสูจน์ตนเอง แม้จะมีประเด็นขัดแย้งกับสโมสรและเป๊ปกวาร์ดิโอลาในภายหลัง แต่ยาย่าก็สามารถเอาชนะใจทุกคน และกลับมาเป็นส่วนสำคัญของทีมได้อีกครั้งในยุคของเป๊ป และสุดท้ายก็อำลาทีมไปอย่างสง่างามในปี สองพันสิบแปด YayaToure จึงเป็นนักเตะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างแท้จริง ด้วยทั้งฝีเท้าที่ไม่ธรรมดา และเรื่องราวเบื้องหลังที่เต็มไปด้วยความทุ่มเทและการต่อสู้ทั้งในและนอกสนาม จนกลายเป็นตำนานที่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้จะไม่มีวันลืม